ต้าของเราตอนที่สองนะคะ เมื่อสักครู่ทักทายกับประชาชนในสถานที่ตากอากาศบางปูนะคะ โดยสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอธิติกิจพรจีราพักษ์และทูตวัฒนธรรมของสมาคม APLITA ค่ะ เชิญค่ะ น้องอามิกิคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมิกินะคะวริยากิจพรจิราภักดิ์ค่ะ ทูตวัฒนธรรมของสมาคม APLITA ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะ เข้ามาในสถานที่ตากอากาศบางปู ซึ่งใกล้กับออฟฟิศของเรานะคะน้องมิกิคะ
สถานตากอากาศ
เราจะเชิญชวนให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศนำการท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฤดูหนาวค่ะ และนี่เป็นบรรยากาศภาพรวมนะคะ ของสถานที่ตากอากาศบางปูที่สวยงามค่ะ
สถานตากอากาศบางปู
ค่ะ สถานตากอากาศบางปูค่ะ ต้องกราบขออภัยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในสิ่งที่เรามาเจอบรรยากาศจริง ๆแล้วนะคะ ดิฉันอยากจะให้ประชาชนได้เห็นภาพสวยๆแล้วก็นกสวยๆในบรรยากาศต่างๆ ที่ประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ ได้เห็นภาพที่สวยงามของบรรยากาศในวันนี้ และเราเองนะคะ ครอบครัวเล็กๆนะคะ น้องโมจิคะน้องโมจิแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศก่อนค่ะ น้องโมจิชื่อชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรกิจพรเจรักค่ะ อายุเจ็ดขวบอยู่โรงเรียนเซนเซบางนาค่ะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ แล้วก็
เป็นเป็นลูกของนายกนะ
เป็นลูกสาวของนายกสมาคมด้วยใช่ไหมคะเก่งมากค่ะ
ใช่ค่ะ แนะในมีพระอาจารย์บอกว่าโตขึ้นหนูเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ แล้ววันนี้เรามาเห็นนกในในสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านเราเนี่ย น้องโมจิชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
นกสีอะไรคะ บอกเพื่อนๆทางบ้านก่อนค่ะ
นกเป็นสีดำกับสีขาวแต่พี่หนูบอกว่าพี่บิกิก็บอกว่าเป็นนกตัวใหญ่และขาไม่ขาเหมือนห่านแล้วก็อยู่ในน้ำได้พี่พี่หนูบอกว่าเป็นสายพันธุ์พิเศษค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ น้องมิกิคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในรายละเอียดของเชิญชวนประชาชนทั้งในและต่างประเทศ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทย น้องมิกิคิดว่าสถานที่ตากอากาศบางปูแห่งนี้นะคะ จะมีความสำคัญยังไงในการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการของเราค่ะ เชิญค่ะ
หนูคิดว่านะคะสถานสถานตากอากาศบางปูที่นี่นะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสมุทรปราการเลยค่ะถ้าใครที่ได้มาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการนะคะแล้วได้มาที่เนี่ยค่ะมันคือเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาค่ะเพราะว่าที่นี่มีบรรยากาศที่สวยงามนะคะแล้วก็มีนกที่สามารถเราสามารถทำคอนเทนต์หลายๆอย่างได้แล้วก็เป็นสถานที่ที่สวยงามแล้วก็ควรอนุรักษ์ไว้มากๆเลยค่ะเพราะว่าที่นี่คือแบบธรรมชาติแบบดีมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วน้องน้องโมจิล่ะคะ จะชวนเพื่อนๆทั้งชาวไทยและชาวต่ ประเทศเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยมาชมนกยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
แค่ถ่ายรูปกับนกและเวลาเจอร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เป็นของเล่นกระถันลมเป่าลมนู่นนี่นั่นก็มาซื้อได้นะคะ
โอ้โหมีสถานที่ อ่าไว้สำหรับให้กับเพื่อนๆได้ซื้อขนม candy ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่แล้วก็แล้วก็เอาแล้วก็เอาขนมให้ปลาอา หรือว่านกก็ได้ค่ะ
เอาขนมให้ปลาหรือว่านกก็ได้นะคะ
และ และและมีและมีขยะ ขยะทั่วไปขยะ ขยะอุบัติเหตุขยะ อันตรายขยะเปียกขยะทำรีไซเคิลค่ะ
มีมีถังเก็บขยะทุกประเภทนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่ใครที่จะมาท่องเที่ยวนะคะจะต้องทิ้งขยะให้ถูกประเภทด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เวลารีไซเคิลก็เอาขวดมารีไซเคิลค่ะ
ค่ะเพราะเดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปที่ในส่วนของรีสอร์ทนะคะได้ให้ประชาชนได้รู้ว่าวันนี้อาหารที่อร่อยที่สุดของในพื้นที่การท่องเที่ยวของเราในเขตบางปูนะคะจะอร่อยแค่ไหนอย่างไรเราจะเข้าไปชมด้านในดีไหมคะน้องน้องนิกิคะ
ดีค่ะ
แล้วก็นี่จะเป็นรถนะคะที่คอยรับส่งนะคะคอยรับส่ง นักท่องเที่ยวนะคะที่จะเข้ามาชมบรรยากาศนกในพื้นที่และก็คอยทานอาหารในรีสอร์ทที่
และ และ
ทาง ทางกรมที่ได้จัดเตรียมรองรับไว้ให้ด้วยค่ะสำหรับประชาชนที่สนใจที่จะเข้ามาท่องเที่ยวใน
และ และนัก
พื้นที่ของบางปูค่ะ
และมีนักท่องเที่ยวเยอะระดับประเทศที่มาเมืองไทย และเมืองไทยมีเจ็ดเจ็ดจังหวัดมีนครปฐมนู่นนี่นั่นที่หนูรู้ทุกอย่างเลยค่ะ
เยี่ยม
แล้ว
โอเค
มากค่ะ
แล้วแล้วว่าแล้วแล้วตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไร
จังจังหวัดสมุทรปราการ
โอเค
เก่งมากค่ะแล้วก็เขตบางปูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขตบางปูสถานอากาศบางปูค่ะ
โอ้ เก่งมากเลย
ค่ะแล้วก็จะบอกประชาชนว่าอีกไม่นานสมาคมของเรานะคะจะได้มีการต้อนรับนะคะนักฟุตบอลนะคะที่จะมาฝึกเป็นมืออาชีพนะคะในพื้นที่ของประเทศไทยของเราเป็นระยะเวลาหกเดือนซึ่งเป็นชาวแอฟริกานะคะแล้วก็ทางสมาคมของเรายินดีต้อนรับในฐานะเข้าร่วมโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะน้องมิกิคะในฐานะที่เป็นทูตวัฒนธรรมเราจะต้องต้อนรับเพื่อนๆจากนานาประเทศอยากจะชวนชวนเพื่อนๆน้องๆนักฟุตบอลจะเข้าร่วมกิจกรรมสสมาคมยังไงโดยการขึ้นทะเบียนฟรีค่ะเชิญค่ะน้องมิกิคะ
ใช่
เอ่อสำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะเข้ามาในโครงการของสมาคมแต่ละโครงการนะคะก็ ก็อยากจะบอกว่าเอ่อที่ประเทศไทยของเรานะคะมีอะไรที่เป็นจุดเด่นมากมายแล้วก็ถ้าสมมติว่าทุกคนได้มาที่ประเทศไทยนะคะทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยกลับไปอย่างแน่นอนเลย
เยี่ยมมากค่ะแล้วก็ทางสมาคมของเรายินดีที่จะให้ขึ้นทะเบียนฟรีตลอดชีพทั้งในและต่างประเทศด้วยค่ะตอนนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ใจเย็น
ขอพูดบ้าง
ค่ะคุณแม่รู้ค่ะตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่า ผู้นำในแต่ละเขตในแต่ละจัง หวัดของประเทศไทยนะคะ ให้ความสนใจกับกิจกรรมของสมาคมของเราเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็อีกหน่อยนะคะเนื่องจากว่าน้องโมจิอยากจะพูดบ้างนะคะเราจะไปพูดตอนที่เราไปสั่งอาหารอร่อยๆแล้วให้ประชาชนทั้งในและต่างประเทศ
ชาว
ได้เห็นอาหารอร่อยๆของเราในพื้นที่เขตบางปูดีไหมคะ
ชาวแอฟริกาเป็นชาวที่ผิวผูกพันที่ดำที่สุดค่ะ
โอ้ค่ะอ๋อชาวแอฟริกาเป็นอ่าชาวที่ที่อ่ามีผิวสีจะเข้มนิดนึงถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะเพราะพระเจ้าเป็นคนที่สร้างมนุษย์มาเองค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเราขออนุญาตนะคะตัดตอนเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปอ่าดูว่ารายการอาหารในรีสอร์ทในเขตของพื้นที่บางปูของเราจะอร่อยแค่ไหนอย่างไรดีไหมคะน้องมิกิคะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วพบกันค่ะ
น่าจะขอซื้อสถานที่กับที่สองของเราอยู่